สวัสดีค่ะโครเชต์ by ออมสินนะคะ คลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆเริ่มทำตัวเสื้อนะคะ เราจะเริ่มจากจุดที่เราเชื่อมไว้ตรงนี้ตรงใต้รักแร้นะคะคือตรงนี้ เราจะขึ้นโซ่สาม โซ่สามแล้วก็ เป็นอีกสองเป็นห้านะคะเป็นห้าแล้วก็ มาลงตรงนี้ เราจะทำเป็นหนึ่งหนึ่งหลักตรงนี้นะคะ หนึ่งคู่ตรงนี้ คือคือจะทำตัวนี้นะ เสร็จแล้ว ก็จะโซ่สามสองสามสามอย่างนี้เราจะข้ามมาตัวนี้เลยนะ ข้ามตัวนี้เลย ข้ามข้ามมา หา ลายสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็โซ่สามแล้วก็ทำลายปกติไปค่ะ คือเราจะมาเพิ่ม เราจะมาทำตรงนี้ เพิ่มหนึ่งลายคือช่วงนี้นะคะเราจะไม่เพิ่มเยอะเพิ่มแค่หนึ่งลายให้มันได้หนึ่งลายตรงนี้อันนี้เป็น เป็น ปุ่มไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราถักปิดตรงนี้ได้ อย่างนี้นะแล้วก็โซ่สอง โซ่สองก็ลงอีกหนึ่งหลัก ในช่องเดียวกันอย่างนี้ก็ทำตามลายที่เราทำมานั่นแหละค่ะทีนี้เราก็ถักวนรอบตัวเลยสาม ลงตรงกลาง ของกลีบตรงนี้ แล้วก็โซ่สามแล้วก็มาลงตรง ช่องนี้ พันหัวเข็มนะคะแล้วก็โซ่สองแล้วก็ลงในช่องเดิม แล้วก็โซ่สามลายมันก็จะเป็นอย่างนี้วนไปนะคะเพื่อนๆก็ถักวนไป ให้ได้ความยาวตามที่ เพื่อนๆต้องการนะคะ โซ่สองแล้วก็ลง แล้วก็โซ่สาม ลงตรงกลางกลีบตรงนี้ มันก็จะเป็นลายอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราถัก มาถึงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เรา ทำมาถึง อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะใต้รักแร้อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะขึ้น โซ่สามนะคะโซ่สามแล้วเราก็จะลงตรงนี้เลยข้ามมาลงตรงนี้เลย หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สามโซ่สองนะคะโซ่สองแล้วก็ลงตรงนี้ หนึ่งหลัก เพื่อให้ได้หนึ่ง หนึ่งเอ่อหนึ่งกีบหนึ่งดอกตรงนี้นะคะทำหนึ่งดอกแล้วก็โซ่สาม โซ่สามข้ามมาเลยค่ะ ข้ามมาลง ตรงกลางกีบ ตรงนี้ แล้วก็ทำลายปกติไปเลยทีนี้โซ่สามแล้วก็ลงปกติ ไปจนถึงจุดเริ่มต้นของงานแล้วก็ขึ้น ขึ้นลายสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เรา ถึงจุดเริ่มต้นของงานนะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดเริ่มต้นของงานแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาถึงตรงนี้ จุดเริ่มต้นตรงนี้นะ เราขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ข้ามตรงนี้มา ข้ามมาลงตรงนี้ สี่ลงตรงนี้ สี่ยากนิดนึงนะคะ ให้เลื่อนให้ห่วงมันมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้น พันหัวเข็มนะคะ ลงสี่หลัก เพื่อจะทำลายสามเหลี่ยมนะคะ สาม สี่ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็อีกสี่หลัก สอง สาม หลุดบ่อยจังเลย สาม สี่ แล้วก็เอกตรงนี้ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เราทำมา ทำลายปกติไปเลยโซ่สอง แล้วก็ลง ตรงนี้ ทีนี้ก็ทำลาย เหมือนเดิม ลงสี่หลัก ก็จะทำไปจน จบแถวนะคะ ลายมันก็จะวนๆไปอย่างนี้จนจบแถวนะคะ มันก็จะวนไปวนไปอย่างนี้ พอเรามาถึงตรงนี้ เราจะขึ้นลายใหม่ เราก็โซ่สอง เอ้ย โซ่หนึ่งไว้นะคะ สาม สี่ หนึ่ง สอง เดี๋ยวมาถึงตรงที่ เราจะขึ้นลายใหม่ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนขึ้นลายใหม่นะคะ ขึ้นแถวใหม่ ไม่ใช่ขึ้นลายใหม่ ขึ้นแถวใหม่ อย่างนี้ เราก็เอ็กลงไป แล้วก็โซ่สอง เอ็กลงไป ก็ทำอย่างนี้ไป จนรอบจนถึงจุดเริ่มต้นของงานของเราตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาถึง จุด เริ่มต้นของงานแล้วนะคะ ตรงนี้เราเอ็กตรงนี้ก่อน โซ่หนึ่งนะ โซ่หนึ่งแล้วก็ พันหัวเข็มลงตรงนี้ แล้วก็รวบ เสร็จแล้วก็ โซ่สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ลงในช่องตรงนี้ เพื่อจะทำเป็น ทำตัว ตัวนี้นะ อย่างนี้แล้วก็โซ่สามสองสาม ก็ทำอย่างนี้ไปจนรอบนะคะหนึ่งสองสาม แล้วก็ลงตรงนี้ อันนี้เป็นแถวแถวโป่งนะคะ โซ่สอง ลงช่องเดิม แล้วก็โซ่สาม ลงตรงนี้ หนึ่งสองสาม โซ่สอง ลงอีกครั้งพันหัวเข็มนะคะลงอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ โซ่สาม ลงตรงนี้ โซ่สาม พันหัวเข็มลงตรงนี้หนึ่งหลัก กั้นด้วยโซ่สองลงอีกหนึ่งครั้ง ลายมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมันก็จะสับ ลายทึบลายโป่งลายทึบลายโป่งไปอย่างนี้นะคะเราก็จะทำ ไปอย่างนี้ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆก็ถักไปเรื่อยๆนะคะจนได้ความยาวตามเพื่อนๆต้องการ แล้วเรามาเจอกันตอนที่จะถัก ระบายถักชายนะคะ